สวัสดีครับในคลิปนี้เรามาดูความคุ้มค่าของการเอารูนไปแลกท่านะครับ นี่ หลังจากที่เราฆ่าหัวหน้าทุกตัวนะฮะเราก็จะได้รูนมันมานะฮะความทรงจำของมังกรมรณะ Fortissax ซึ่งเราจะ ทำ ในวันนี้นะครับเราจะแลกหอกสายฟ้า Fortissax นะฮะ มีให้เลือกสองอย่างนะฮะสายฟ้ามรณะนะครับ วัน เดี๋ยวตอนนี้เราจะเลือกหอกสายฟ้า Fortissax ก่อนนะฮะ หอกสายฟ้า Fortissax เนี่ย เขาใช้ความศรัทธานะครับล้วนๆเลยสี่สิบหกนะฮะ เอฟ พี ที่ใช้ก็คือสี่สิบห้านะครับเรียกหอกสายฟ้าสีแดงสองเล่มทิ่มแทงต่อเนื่องจากกลางอากาศนะ เป็นมนตราที่ใช้พลังของมังกรโบราณ Fortissax นะครับเรียกหอกสายฟ้าสีแดงสองเล่มทิ่มแทงต่อเนื่องจากกลางอากาศนะฮะหอกสายฟ้าจะระเบิด ฟาดสายฟ้าใส่รอบข้างสายฟ้าแฝดสีแดงคือสัญลักษณ์ของมังกรโบราณผู้ได้ชื่อว่าศิลาสุดแกร่งในสงครามมังกรโบราณนะครับ นี่ เป็นไงบ้างฮะ เราจะมาติดตั้งเลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปเทสเลยกับ พวกทหารแถวนี้นะฮะ ฟืบเปิดไฟนะจะได้เห็นชัดๆนี่เทสก่อนเลยแนะนำว่าให้ใส่ ตัวบัฟสายฟ้านะครับแล้วก็ ตัว เครื่องรางที่ทำให้ค่า เอฟ พี น้อยลงนะฮะ เพราะตัวนี้เป็น สายศรัทธานะครับ โหราจารย์นี่เราจะไปเรียกพวกนี้มานะฮะ เป็นสายฟ้าโจมตีเฉพาะนะครับไม่ได้มีสถานะอะไรติดมาด้วยนะฮะ แล้วก็การโจมตีนั้นเป็นระยะใกล้นะครับไม่ได้ไกลมากนะครับ จะมีสายฟ้าอันสุดท้ายนะฮะที่ลามไปด้านหน้าแต่ก็ไม่ได้แรงมากนะครับ เราต้องกระโดดอยู่ที่สูงก่อนนะฮะถึงจะโดนตีไม่เจ็บนะครับแต่ถ้าเรายังอยู่ต่ำนี่โดนฟาดร่วงเลยนะฮะ ค่า เอฟ พี ที่ใช้นี่มันโหดเหลือเกินนะฮะ อย่างตัวละครตัวนี้ก็ทำได้แค่สามทีเท่านั้นนะครับ ชึ่งชึ่งนะฮะเป็นไงบ้างฮะคุ้มค่าไหมครับ Fortissax สายฟ้าคู่ ตั้มตั้ม จัวจวบ จวบ จวบ เอ้ยซ้ำซ้ำนะ ก็แล้วแต่นะฮะอยากจะเอาไปเล่นอะไรยังไงนะครับ ก็ ความคุ้มค่าก็ไม่เหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับ อีกเวทหนึ่งนะฮะของ Fortissax นะครับนั่นคือสายฟ้า ที่แบบว่าติดสถานะด้วยนะครับ อึส อึสโอ้โห ดูเท่นะดูสะใจมากนะฮะถามว่าฆ่าใครได้ไหมไม่รู้ เน้นเท่นะฮะเล่นปิดเกมเท่ๆนะครับปึ้งปึ้ง เออเออ ปังปัง นะฮะ ชาตึมตึม สุดแกร่งเดี๋ยวเราไปดูอีกเวทหนึ่งนะครับ แล้วถ้าเราแลกอีกอันหนึ่งล่ะ โจมตีสายฟ้ามรณะนะครับ เป็นมนตราที่ใช้พลังอันถูกกลืนกินนะฮะโดยมรณะของมังกรโบราณ Fortissax เรียกสายฟ้าฟาดมรณะรุนแรงฟาดใส่รอบข้าง มีผลติดสถานะมรณะหากช้าจะทำให้สายฟ้าฟาดได้นานขึ้นเป็นสายฟ้าสีทองที่กอดวินสหายของมังกรโบราณใช้นะครับ ตัวนี้ใช้ศรัทธาสี่สิบเจ็ดนะฮะ เมื่อกี้ใช้ศรัทธาสี่สิบหกนะครับ รู้สึกว่าอันนี้แต่ค่า เอฟ พี เนี่ยใช้น้อยนะฮะใช้สามสิบสองเท่านั้นเองนะครับ นี่เป็นไงฮะ ติดมรณะไหน ไม่เห็นจะติดเลย มีใครติดมรณะบ้าง ฟุ้งๆอย่างนี้ไม่เห็นมีใครติดเลย มีแต่โดนสายฟ้าไม่เห็นติดสักคนเลยเข้ามากันก็ไป เข้ามาก็ไม่เห็นติดติดไหมไม่ติด ไม่ใช่ยังไงอ่ะ คือหายตัวเหรอแล้วก็ไปเรียกฟืบหรือเปล่า นะก็แล้วแต่เพื่อนๆจะไปประยุกต์ดูนะครับสำหรับผมผมคิดว่า เจ้าตัวสายฟ้าที่ใช้โจมตีจะทำให้ศัตรูตายนะแล้วก็คุ้มค่ากว่านะครับแต่ส่วนสายฟ้าอันนี้พอไปอยู่ในที่สูงนะฮะฟาดลงมาด้านล่างมันไม่มีผลอะไรเลยนะครับ แต่ถ้ามันเอาไว้ใช้แบบว่าผสมกับคาถาหายตัวนะฮะและย่องเข้าไปแล้วก็ฟาดใส่อาจจะมีผลอยู่นะฮะทำให้ศัตรูวิ่งหนีนะครับหรือว่า พี วี พี วิ่งหนีนะฮะ นี่มันจะมี มรณะขึ้นมานะครับ นี่มันดูเป็นสีดำดำเหลืองๆนะน่ากลัว ใครๆก็กลัวมรณะนะฮะเกมนี้มรณะถือว่าโหดสุดๆแต่ถามว่ามีใครติดไหมยังไม่เห็นนะ แล้วพี่อัศวินนี่แกก็เดินถุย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 เข้ามาเลย โอ้โห พี่ครับพี่ไม่ติดมรณะแต่พี่ตายเพราะสายฟ้ามรณะมันจะติดไหม แล้วถ้าเราใส่เครื่องรางนะฮะที่มีลักษณะมรณะด้วยนะครับส่งเสริมมรณะด้วยน่าจะดีนะฮะ เช่นไม้เท้านะครับถือไม้เท้าข้างหนึ่งนะฮะแล้วก็ ถือตรานะครับตรามนตรา นะฮะก็ขอบคุณมากนะฮะที่เข้ามาชมนะครับเดี๋ยวต่อไปเราจะไปจัดการรูนอีกหัวหน้าตัวหนึ่งนะครับสวัสดีครับ